ค่ะ วันนี้เรามาหาน้องยูมิใช่ไหมลูกเออนี่กลับมาจากโรงเรียนเหรอคะวันนี้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซื้อขนมมาฝากอ่ะเดี๋ยวน้าจอยอุ้มหลานมาด้วยค่ะวันนี้ <laughs> เพิ่งมาจากโรงเรียนใหม่ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณยาย สวัสดีน้องยูมิค่ะไปไปลูก
วันนี้เรามาเยี่ยมน้องยูริถึงบ้าน
ไปบ้านก่อนเข้าไปใน
ค่ะ
เลยครับ
บ้านก่อนค่ะ
โอ้โหติดถนนใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
ถือนะถือไปด้วยเอารถก่อน
น้องยูริยูยูมิเรียนที่ไหนลูก
เรียนอยู่โรงเรียนมหาวิทยาลัยคริสเตียน
พระละพระตรง
มหาฤทัยคริสเตียน
ตรงขามกับเมืองทองบ่จ๊ะ
บอใจอยู่ตรงอยู่ตรงบ้านปากดงเนี่ยจ้ะ
อ๋อ อ๋อนี่แหละโอ้ไม่ได้ไปเลยเปิดกล้องอ่ะ เปิดกองอ่ะ บวงสรวงแม้เสียดาย อยู่กับคุณยายสองคนเหรอคะ
จ้า
อ๋อ แล้วเมื่อคืนมันเกิดใครอ่ะ
น้องค่ะ
เกิดน้องชาย
<laughs> มันเกิดใคร
ตรงนั้นให้คุณหนุ่ยนั่งลูก
ค่ะ
ก็คุณหนุ่ยก็ไปวันวันวันที่สามสิบพระป่าน้องอุ๋งอิง
วันที่สามสิบ
ธันวา
เออ ไปไปได้ไปสามสิบธันวาได้ไป
สามสิบธันวา
นี่ค่ะบ้านของซุปตาน้อยนี่ อนาคตซุปตาน้อยเลย
ขอบคุณค่ะ ฝากน้องยูมีด้วยนะคะ
ก่อนอื่น เรารู้จักกันนานหรือยัง
ฝาก
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหม ตอนที่หนู ตอนนั้นหนูกำลัง
ฝึกร้อง
ที่ไปครั้งแรกเลยที่ฝึกร้อง ตอนนั้นกี่ขวบคะคุณยาย
น่าจะเจ็ดขวบแล้วลูก
เจ็ด
ขวบแปดขวบแปด
แปด
ผม
ขวบ
ขวบ
สวยด้วย
จ้ะ
อืม
ใครทำครับเนี่ย
แปด
ค่ะ
แปดขวบ
แล้วทำจ้ะ
แปดขวบ
แปดขวบค่ะ
อืม ตอนนั้น
รู้จักช่องคุณหน่อยครั้งแรกค่ะ
ยังยัง เออ คุณหนุ่ยกับน้าจอย
หรือคุณหนุ่ย
กับน้าจอยแล้วก็คุณหน่อยกิติมาเนาะเออ
รู้จักในช่องจ้ะ จ้าช่องคุณหนุ่ยและคุณหน่อย
อ่ามาเยี่ยมน้องครับผม
เออ มาเยี่ยมน้องค่ะ
อยู่อยู่ลานบินไหมคะลานบิน
มาเบิงซุปตา แมนแมนค่ะ แมนค่ะ ตอนนั้น
อยู่ลานบิน
อยู่ล้านบิน ตอนนั้นน้องยังยังร้องไม่ถูกคีย์เลยเนาะ ตอนนี้
ยังเด็กกว่านี้โอ้นี่
พัฒนาขึ้นมาเรื่อยแบบจนได้เป็นซุปตาตัวน้อย
โตขึ้นแล้ว
และตอนนี้จะได้แสดงได้แสดงละครแล้ว
อู้แล้วจะรู้จักเราไหมเนาะเนี่ยทีนี้
รู้จัก
ค่ะ
<laughs> เออ แล้วแล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนคะลูก
ปสี่ค่ะ
อ๋อปสี่แล้วอืมแล้วพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมการแสดงหนูพัฒนาไปเรื่อยยังได้ได้แบบนั่นหรือยังต้องพัฒนาไปอีกใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเรายังไม่ถึงพูดถึงละครเราพูดถึงการเป็นมาเป็นไปก่อนว่าน้องมาจากไหนน้อง
ใช่ไหมพี่เขาดังแล้วเนี่ย
น้องติดตาม
จ้า
ติดตามติดตามสาวน้อยมา
ค่ะ
นั่งเลยค่ะนั่งนั่งนั่งคุยกันเลย
ติดตามติดตามสาวน้อยมาตั้งแต่พี่อุ๋งอิงเข้ามาออดิชั่น
อืม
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 บุญนำพาเนาะ
จ้าคุณน้ำผ้า
อืม แล้วแล้วหนูถามหน่อยป้าถามหน่อยว่าหนูเออยายเนาะยายถามหน่อยว่าหนูประทับใจอะไรพี่อุ๋งอิงถึงได้ตามพี่อุ๋งอิงลูก
พี่อุ๋งอิ๋งเก่งค่ะ แล้วก็
อืม
ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงเพราะอืมแล้วแล้วหนูอะไรเอ่อเป็นเป็นพี่อุ๋งอิงนี่เป็นไอดอลไหมเป็น
แรงบันดาลใจ
ค่ะ
อ๋อพูดได้ง่ายๆเลยเป็นไอดอลของหนูอ๋อตอนนี้น้องอยู่ป .สี่ ค่ะแล้วก็อยู่โรงเรียนอะไรนะคะ
มหฤทัยคริสเตียนค่ะ
รหัส
โอ้โรงเรียนคริสเตียน
อืมแล้วผลการเรียนเป็นไงบ้างลูก
เออ
เออ
การเรียนสอบได้ที่หนึ่ง
โอ
โอ้้สอบได้ที่หนึ่งด้วยอ๋อทุกปีเลยใช่ไหมคะอืมทุกปีเลยอยู่กับคุณยายสองคน
เหมือนทุกเหมือนทุกปีเลยค่ะ จ้ะ
อืมแล้วก็
เรียน
คุณยายก็เปิดร้านเสริมสวยค่ะมาอุดหนุนได้นะคะเนี่ยร้านเสริมสวย
โอ้ติดถนนเลยเนาะ
ติดถนนเลยค่ะทางไปทางเข้าเมืองเนาะ
ทางเข้าเมืองอุดร
เข้าเมือง
ทางไปหนองบัวลำพูและทางเข้าเมืองด้วยค่ะอืมแล้วทีนี้จะถามน้องยังยังยังเนาะเราก็จะถามไปว่าเอ่อ
เออก็ถามไปแล้ว
ฝึกร้องเพลงเป็นไงตอนนี้ลูกอยู่สังกัดไหนหรือว่าอะไร
อยู่กับแม่ครูหอมหวนค่ะ
อ๋อแม่ครูหอมหวนที่อยู่ที่เป็น
โอ้คง
บ้านสามพร้าวค่ะ
บ้านสามพร้าวใช่ไหมแล้วก็เป็นด็อกเตอร์อะไรอีกคนหนึ่งที่ว่านั่น
พ่อสมจิตบ่อทอง
พ่อสมจิตบ่
อ๋อ
พ่อสมจิต
อยู่กับพ่อสมจิตบ่อทองค่ะพี่น้องฝากน้องยูมิด้วยน่าจะเป็นอนาคตไกลน่าจะเป็นซุปตาตัวน้อยๆของของของวงการหมอลำค่ะพี่น้องตอนนี้วันนี้ก็มาเยี่ยมน้องยูมิเนาะก็ไม่มีอะไรก็เห็นว่าอยู่จังหวัดเดียวกันนู่นนี่ก็เลยมาหาน้องค่ะแล้วน้องก็ตอนนี้น้องก็ได้เป็นอ่านักแสดงในละครเป็นปะคะ
ค่ะ แสดงภาพยนตร์ค่ะภาพยนตร์
ภาพยนตร์เลยค่ะอ๋อแล้วจะ on air แบบไหนคะ
จากภาพยนตร์หอบฝัน เห็นพ่อโจบอกว่าน่าจะมกราค่ะ
มกรา
จ้ะ
เป็น
อืม
อะไรแต่ในกลุ่มปิด
เป็น
เป็น
ในกลุ่มปิดปะคะ
ภาพยนตร์กลุ่มปิดค่ะบัตรราคาร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
อ๋อ
อืมเป็นภาพยนตร์กลุ่มปิด
อ๋อเป็นตอนตอนบ่คะหรือจังไหน
แบบจบเรื่องไหมมิ
เออ
<laughs> ยังยังยังไม่ทราบรายละเอียดค่ะ
ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดตามน้องได้ค่ะ
ค่ะรอติดตาม
นะค่ะเดือนช่วงมกราเนาะช่วงมกรา
ช่วงนี้กำลังถ่ายทำ
ใช่ทำอยู่
น้องนี่มีการแสดงเป็นตอนน้องหญิงตอนเด็กน้อยค่ะตอนอายุสิบขวบ
อืม สิบขวบแล้วได้ร้องเพลงด้วยไหมลูกในละคร
ได้ร้อง
อ๋อติดตามนะคะได้ร้องด้วยได้เสียงเสียงหนูจริงด้วยเสียงในนั่นด้วยอ๋อ
จ้ะ เสียงเสียงจริงแล้วก็เสียงพูดกับย่าเสียงจริง
เหรอ
ค่ะ
แล้วแล้ว แล้วเป็นยังไงลูกแสดงครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตหนูเลยใช่ไหมลูกในการแสดงละครไอในการแสดงหนังตื่น
อืม
ค่ะ
เต้นอืมแล้วผู้กำกับใจดีไหม
ใจดีค่ะ
อ๋อผู้กำกับก็ใจดีแล้วบอสโจล่ะพ่อโจล่ะ
อืม
ใจดีเหมือนกัน
ล่ะพ่อโจเป็นคนคุมเองเลยเหรอลูกอืมคุมการแสดงเองเลยบอสโจ
จ้ะ
เออแล้วคุณยายไปอยู่จักมื้อค่ะไปอยู่
ไปอยู่สองคืนสามมื้อ
อ๋อสองคืนสามวันอืมคุณยายทุ่มเท
ถ้าถ้าอยู่ไสครับ
คุณคุณยายทุ่มเทจริง
ถ้าอยู่บ้านแพง
จ้าถ่ายอยู่บ้านแพงค่ะ
ๆอืมบ้านแพงแล้วเจอเจออะไรนะน้องน้องลำเพลินเหรอลูกเออน้องลำเพลินคุณยายมีความรู้สึกยังไงคะให้น้องได้
ก็ ดีใจค่ะสมกับที่น้องเขาอยากเป็นนักร้องอยากแสดงจั่งซี้
อืม ก็ ก็ตามมาตามสาวน้อยมาโดนแล้วเนาะตามมาพร้อมๆกันนะเนาะค่ะได้พ้อกันพร้อมๆกันนั่นล่ะตามแล้วก็
จ้า ตามมาตลอดค่ะเวลาอั่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาอุดรจะพาน้องยูมิไปทุกครั้ง
เออ ค่ะทุกครั้งแล้วเบิ่งในในใน Facebook เพิ่นเพิ่นพัฒนาขึ้นหลายค่ะแบบจากจากที่เสียงน้องแบบเพิ่นพัฒนาขึ้นแบบว่าขึ้นเรื่อยๆค่ะขึ้นเรื่อยๆดีมากแล้วก็เก่งมากลูก
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าหนูนี่
พี่ก็เก่ง
หนูพัฒนาตัวเองได้ดีมากลูกอ้าวถาม
อืม
เอ่อ
อืม
ก็ให้น้องเรียนร้องเพลงนำอยู่จ้ะ
ถามเลย โอ้ตอนนี้เรียนร้องเพลง
อ๋อ
เอ๊ะ
นำ
เรียน
จ้ะ
โอ้
ร้องเพลงนำเรีย
เรียนอยู่เอ เอ็ม Studio
อืม
โอ้ย
ของ
เป็นเพลงอะไรลูกแบบแนวแนวทุกแนวเลยใช่ไหม
แนวแนวมีทุกแนวเลยค่ะ
อ๋อแล้วหนูชอบแนวไหน
แนวหมอลำ
ได้ แนวหมอลำอ๋อแนวหมอลำซั้น
แนวหมอลำ
เออ
อีหล่ามักหมอลำว่าซั้นอืม
เออ
อยากไปทาง
หมู่อยู่ในหมู่อยู่ในห้องเรียนเรียนแต่โรงเรียนร้องแต่เพลงฝรั่ง
อ๋อร้องแต่เพลงฝรั่ง
เออ
<laughs> เออ
แหวกหมู่เลยบ่ลูก
แหวกหมู่ค่ะมีอยู่คนเดียวลูกทุ่งหมอลำ
แหวกหมู่เลยเอ อ
แหวกอืม
For you ชอบพี่ชอบพี่เขาไหมเนี่ย
อืมพี่
นะมาดูสัมภาษณ์พี่เขาเนี่ยชอบไหมลูกชอบอ่าซุปตาตัวน้อย